สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ <coughs> ใบแรก คิงถือดาบนะคะ ก็จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โดดเด่นนะในเรื่องของ การ control การควบคุมการวางแผน นะคะ การจัดการนะคะเก่ง มีความสามารถเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวฉลาดนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงหมอได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงสำหรับบางท่านโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย อาจจะต้องมีการไป ตรวจภายในกันบ้างนะคะ ถึงเวลาก็ต้องไปตรวจนะ <laughs> เป็นผู้หญิง <laughs> คนกลัวไง กลัวการตรวจภายใน ไม่ค่อยกล้าตรวจ นะคะ แต่บางทีก็ต้องไปเนาะ ยิ่งอายุเริ่มเยอะแล้วก็จำเป็นนะคะอ่ะแต่มาดูในเรื่องของ เห็นไหม การตรวจสอบมันขึ้นมาเนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนอกจากนี้มันยังหมายถึงตัวเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่านี่เป็นตัวเราเนี่ย เราอาจจะกำลังจะ อาจจะเผชิญปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้นะคะ การทำผิด อ่าแล้วมาระวังเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้หมายถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้นะ เจ้าหน้าที่ทางการของรัฐอ่ะมันมันมันหลายหน่วยงานนะคุณ นะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าอาจจะถูกจับผิดถูกตรวจสอบเงี้ยก็ได้ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็คือระมัดระวัง เจ็ดดาบนะคะอย่าทำอะไรผิด นะคะ อย่าไปล้วงความลับใคร อย่าไป <laughs> ไปวุ่นวายอะไรกับเรื่องส่วนตัวชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดนึงที่เราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องส่วนตัวสองถ้วยมาด้วย เพราะฉะนั้นก็ระวังนะคะ เรื่องเรื่องเรื่องบางอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะเออนะมันช่วงนี้มัน ตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะช่วงนี้แบบ แสงสะท้อนสุดฤทธิ์นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือคิงนะ <laughs> ตั้งน้องพอดีไหมหาอะไรมาตั้งเลยไหม อืม นะ ปรับกล้องไง จะได้ อ่ะช่างมันเถอะ <laughs> นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าคุณได้ไพ่สองเหรียญมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่า มีเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องจัดการแต่เราอาจจะยัง ไม่ค่อยมั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะหมายถึงความเด็ดขาดได้ด้วยตัวคิงตรงนี้นะอาจจะเป็นความเด็ดขาดของเราก็ได้นะเราอาจจะต้องเด็ดขาด จริงจังในการแก้ไขปัญหาด้วยก็ได้นะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอ่ะอยากให้ทุกอย่างมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นบางทีก็ อาจจะละหมายถึงการละเลยได้นะคะละเลยในจุดที่จำเป็นต้องตรวจสอบอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นแปลว่ามันมีจุดที่เราเองควรจะต้องแบบตรวจสอบทำงานให้เป็นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเป็นระเบียบอะไรประมาณนั้นนะคะอย่าย่อหย่อนอ่ะ อ่านะคะเคยคือบางทีเรื่องบางอย่างเนี่ยบางครั้งการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะหมายถึงการพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำงานบางทีเนี่ยคือแน่นอนว่าเราเองอ่ะต้องมีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มีวินัยและต้องกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะการทำงานร่วมกับคนอื่น ที่มากหน้าหลายตาคุณได้สองถ้วยสามถ้วยไปว่าคุณต้องเจอกับมีปาร์ตี้มีกลุ่มเพื่อนอ่าบางทีก็เลือกที่รักมักที่ชังไง นึกออกไหมอันนี้กลุ่มเขาอันนี้กลุ่มฉันอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมอ่ะเพื่อนอันนี้ก็สนิทมากหน่อยอันนี้ก็สนิทน้อยหน่อยอันนี้ก็เป็นประเภทแบบเฮไหนเฮนั่นคุณอาจจะเป็นคน nice เป็นคน friendly นะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายไปไหนไปกันเนี่ยนึกออกไหมไปไหนไปกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือว่าโอเคแหละเพื่อนอาจจะรักก็ได้ชวนไปไหนก็ไปนู่นนี่นั่นเฮไหนเฮนั่นอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญคือมันมันกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยคือสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจมีความสุข enjoy กับการอยู่กับเพื่อนไปกับเพื่อนปาร์ตี้กับเพื่อน แต่อาจจะย่อหย่อนในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลนะคะส่งผลเพราะฉะนั้น Queen of Swords มาอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญคือว่าเราเองเนี่ยต้องโฟกัสในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้นกว่านี้ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะถูก audit ถูกตรวจสอบถูกคนอื่นมาจี้ถูกใช้ถูกอะไรอย่างเงี้ยคือบางบางทีเราอาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึกรำคาญอะเนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมมันยังเป็นการเบื่อหน่ายกับรำคาญไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับเรานะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าท้ายสุดแล้วเรื่องของการทำงานมันมันเป็นเรื่องที่เราเองต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต้องมีความรับผิดชอบไพ่ตัวนี้ยังหมายถึงความรับผิดชอบด้วยนะคะ นะยิ่งมีตำแหน่งสูงมากเท่าไหร่ความรับผิดชอบมันก็ยิ่งสูงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญตรงเนี้ยเป็นคนที่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากเจอเขาอาจจะมาจู้จี้กับคุณมาก อาจจะมาจู้จี้วุ่นวายอืมสั่งโน่นสั่งนี่สั่งนั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็ไม่ค่อยอยากจะเจอเขาหรอกเวลาเขานัดมาคุยนัดประชุมอีนี่ก็ไม่อยากเจอเลยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็ มันก็จะส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อืมเนี่ยเวลาที่เขาจะอยากเจอคุณก็จะมีหาเรื่องไปอ่ะหาไปนู่นไปนี่เป็นอะไรไม่ยอมเจอเขาอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าบางทีคือปัญหาที่ควรจะแก้ก็ไม่ได้แก้นะคะอันนี้ไม่ค่อยดี เนี่ยตัวเจ็ดดาบถึงการหลีกเลี่ยงด้วยหลีกเลี่ยงใครที่เราไม่ค่อยอยากจะเจอ <laughs> นะคะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือความรับผิดชอบการเป็นผู้ใหญ่ การทำงานแบบเป็นระเบียบนะคะอยู่ในกฎในเกณฑ์อยู่ด้วยกระร่องกระรอยอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงนี้เพราะนั้นการทำงานร่วมกันสำคัญมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ได้ตำแหน่งที่ดีๆนะคะความรับผิดชอบมันก็ส่งตามมาด้วยเพราะฉะนั้นแต่สำหรับบางคนนี่คือ ถ้าไม่ใช่ตัวเรานะแปลว่าชีวิตเราเนี่ยอาจจะมีพ่อมีแม่ก็ได้คอยคุมตลอดเลยเดี๋ยวพ่อทั้งพ่อทั้งแม่เลยคุมตลอดจะไปไหนมาไหนนี่ไม่ได้เลย นะคะถ้าคุณเป็นเด็ก นึกออกไหมอ่าคือบางทีพ่อแม่เนี่ยเข้ามาเข้มงวดกวดขันตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะ ดิ้นไม่ได้ ที่ผ่านมานี่คือพ่อแม่ให้ทำอะไรก็ทำ เออเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำไปตามนู้นแหละ แต่พอเริ่มโตหน่อย พอเริ่มโตหน่อยก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรอะ อยู่ในวัยต่อต้านอะไรประมาณนี้ อันนี้มีไพ่วัยรุ่นมันขึ้นด้วยนะคุณนึกออกไหมมีพ่อมีแม่แล้วมีวัยรุ่นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยใครที่มีลูกหลายลูกหลายคนเนี่ยเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เริ่มอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่จะปวดหัวมาก นะคะตามคนนั้นทีตามคนนี้ทีเนี่ยใช่ไหม <laughs> มันก็จะก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคือ คือด้วยความรักลูกอ่ะเออรักลูกนะคะเราก็อยากจะตรวจสอบโดยเฉพาะถ้ามีผู้หญิงนะเนี่ย ถ้ามีลูกผู้หญิงด้วยจะยิ่งแบบ เหนื่อย อืมในช่วงนี้ต้องคอยสอดส่องดูแลเนี่ย สอดส่องดูแล นะจับตาดูอีเจ็ดดาบกับอีเพจถือดาบเนี่ยคอยสอดส่องนะคะคอยตามส่องเฟซส่อง ไอ จี ส่องนู่นนี่นั่นของลูกอะไรประมาณเนี้ยบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้พ่อแม่ก็จะดูอะไรอย่างเงี้ย เออบางทีลูกอาจจะไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะโต้เถียงทะเลาะกันบางทีก็ไม่อยากอยู่บ้านอยากออกจากบ้านเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความเป็นส่วนตัวอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนเป็นพ่อแม่เองก็ต้องระมัดระวังเอาให้มันพอดีพอดีนะสอง สองเหรียญคือความพอดีนะเอาให้มันพอดีพอดีนะคะอย่างน้อยๆคือเด็กเขาก็ต้องมีอิสระที่จะทำจะคิดอะไรบางทีเขาก็ต้องมีความลับอะ ของตัวเขาบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าคนที่เป็นเด็กเองก็ต้องเข้าใจพ่อแม่ด้วยว่าเขาห่วงใยเขารัก เขาห่วงใยบางทีแบบพอเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเงี้ยมันก็จะเริ่มมีแฟนเริ่มมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มันก็สุ่มเสี่ยงใช้คำนี้ดีกว่านะคะมันสุ่มเสี่ยงเนี่ยการจะถูกหลอกถูกโกหกถูกล่อลวงเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ในช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่แบบว่า สิ่งเร้ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนนี้ว่าแม่ก็เขาก็พยายามสอดส่องดูแลลูกหลานของตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันยังหมายถึงว่าให้ดูแลด้วยนะคะสำหรับบางคนนี่ปล่อยปละละเลยอ่ะ ให้ลูกโตคือคุณจะเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะสมัยก่อนคนชอบเปรียบเทียบไงสมัยก่อนก็ไม่เห็นพ่อแม่ต้องมาตามจิกตามอะไรลูกก็ มีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยปล่อยให้มันไปเล่นนู่นนี่นั่นพ่อแม่ไม่ได้มาตามใช่ไหมคะสมัยนี้ไม่ใช่ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันเข้าถึงกันได้ง่าย มันหลอกกันได้ง่ายไงคุณ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะจะเอามาเปรียบเทียบกับสมัยโบราณมันไม่ได้หรอก เทคโนโลยีมันก้าวหน้าซะจนแบบโอ้โหขนาดนั่งอยู่ในบ้านมันยังเอาไปได้เลยมันยังมาโกหกมันยังต้องหลอกได้อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ยังโดนเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมีลูกเยอะลูกสาวลูกชายเนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วต้องสอดส่องดูแลลูกของตัวเองด้วยต้องใส่ใจ นะคะต้องคุยต้องดูแล take care เอาง่ายๆสมาชิกภายในบ้านให้ดีนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการโกหกการล่อลวงอ่ะเนี่ยการล่อลวง มันจะเข้ามาด้วยมันอันระมัดระวังนะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของการทำงานของเราก่อนต่อดีกว่านะเรื่องการทำงานเนี่ยนอกจากจะมาถึงว่าเอ่อเราเองต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองต้องมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ถูกจ้ำจี้จ้ำไชอ่ะถูกจี้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ต้องอันนี้ก็คือแบบบางทีมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเอง enjoy กับคือไม่ได้แบบว่าคุณไม่ enjoy กับการทำงานนะแต่บางทีมันเป็นความสนุกด้วยบางทีอีนี่ก็เถียงเก่งนึกออกไหมเวลาที่ถูกเออหัวหน้างานจี้มาอีนี่ก็โต้กลับอ่ะคือไม่ยอมอ่ะนะคะเพราะนั้นก็จะมีมักจะมีปากมีเสียง นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเถียงได้เถียงเก่งเอาตัวรอดเก่ง <laughs> นะคะเพราะนั้นในลักษณะไพ่คือต่อให้มีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานน่ะคุณก็เอาตัวรอดได้ดี นะคะสามารถ defend ได้แก้แก้ตัวเก่งอ่ะถ้าใช้ใช้คำนี้ดีกว่าเป็นคนที่ใช้วาจาเก่งเนี่ยไพ่ดาบคุณเยอะมาก นะคะไพ่ดาบนี่มาเลย <laughs> มาเลยนั่นแปลว่านั่นคือเด่นเรื่องของการ โต้วาทีเนี่ยอันนี้อันนี้ถ้าไปแข่งโต้วาทีนี้โอกาสชนะสูงมาก นะคะเพราะใช้คำพูดเก่งคิดคำเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้ wording ใช้คำพูดนะคะพวกคอนเทนต์หรือการพวก script writer อะไรพวกนี้นะคะมันจะเหมาะมากถ้าคุณทำงานด้านนี้นะเพราะคุณจะเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ในเรื่องของการใช้คำพูด อะไรประมาณนั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย อันนี้โดดเด่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชี้เนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกที่อยากจะแบบเอออยากจะเปลี่ยนงานอยากจะหางานอะไรอย่างเงี้ยนะ script writer อะไรอย่างเงี้ย แต่คือคุณต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการใช้คำพูดด้วยนะ แต่ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงลักษณะอาชีพคือในในในยะของไพ่ชุดดาบเนี่ยบางทีมันหมายถึงไอเดียหมายถึงความคิดมันหมายถึงการฟาดฟันกันมากกว่ามันก็ <laughs> มันก็ไม่เชิงแบบมันต้องมีไพ่อื่นมาด้วยอ่ะต้องมีไพ่ passion ไพ่ไม้เท้าอะไรขึ้นมาอันนี้จะดีนะคะคือทำงานเขียนจะดีอันนี้มันออกแนวแบบแถเถียงเก่งอะไรเงี้ยโต้แย้งเก่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะโต้วาทีอ่ะอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดดีๆนะคะถึงแม้ว่าเราจะเอาตัวรอดได้แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมัน ปัญหามันไม่ได้แก้นะคือหรือพูดง่ายๆคุณแก้ไม่ตรงจุดอ่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะทีนี้นะพูดถึง Knight มันมาสองตัวแปลว่ามันมี activity อะไรในชีวิตเราหรือภายในชีวิตเราเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ทำอะไร เร็วๆ คิดเร็วทำเร็วนะคะพอคิดเร็วทำเร็วสิ่งที่ขาดหายไปคืออะไร ความระมัดระวังความยับยั้งชั่งใจมันจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่อาจจะมีการปะทะปะทะอารมณ์ไงปะทะคารมปะทะอารมณ์ด้วยเนี่ยตัวเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือบางทีอาจจะหัวร้อนง่ายๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่มันจะสุ่มเสี่ยงอ่ะ อ่าก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ มันเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นไงไพ่คิงถือดาบตัวนี้มันจะหมายถึงกฎหมายด้วยนะคะเนี่ยนะคะกฎหมายทนายความอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องตัวควีนก็เหมือนกันนะ เนี่ยมันอาจจะเหมือนการต่อสู้กันทางคดีความเนี้ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะมีสองถ้วยอยู่ประกอบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องทำเอกสารสัญญาอะไรก็ตามที่มีผลภาระผูกพันเนี่ยทางกฎหมายให้พิจารณาให้ดีๆนะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่นะคะในข้อตกลงนั้นๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราพิจารณาให้ดีถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งในเรื่องของกฎหมายบางทีการตีความอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่เก่งแล้วก็อาจจะ อันนี้อาจจะเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยไปหาที่ปรึกษานะคะที่เขาสามารถที่จะ defense ให้เราได้ อ่าหรืออาจจะมีเวลาที่เรามีประเด็นทางด้านกฎหมายเราก็ต้องไปจ้างทนายนึกออกไหมสู้ อ่าจ้างทนายเพื่อที่สู้กับตอบโต้อะไรประมาณนั้นน่ะอ่าก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณถูกโกหกถูกโกงถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ต้องแบบ เป็นคดีความแต่ว่าลักษณะนี้มันให้ความรู้สึกว่าตกลงกันมากกว่า อ่าเนี่ยตกลงต้องไปตกลงกันเนี่ยมาตกลงกันเพราะนั่นคือทนายสองฝ่ายเนี่ยคือของเราของเขาเนี่ยต้องมาตกลงกัน เจรจายอมความอะไรก็ว่าไปชดใช้อะไรก็ว่าไปเจรจายอมความหรืออาจจะไม่ถึงการทำสัญญาที่ต่างฝ่ายต่างมี ตัวกลางหรือพยานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยในการที่จะแชร์ทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ก็ได้เนี่ยทำธุรกิจร่วมกันซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยแน่ใจสำหรับคนที่จะมาร่วมหุ้นกับคุณคุณอาจจะไม่รู้จักเขามากก็ได้เพราะฉะนั้น ข้อเรื่องข้อกฎหมายหรือที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยของทั้งสองฝ่ายก็มาเจรจาก็เหมือนเหมือนมาช่วยดูอะดูว่าไอ้ข้อ ผลประโยชน์เป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยใครต้องได้อะไรเท่าไหร่เนี่ยได้ส่วนแบ่งอะไรกันยังไงก็ว่าไปนะคะก็คือการเจรจาทางธุรกิจที่เป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถามว่าเรื่องของการงานจริงๆแล้วมันให้ความรู้สึกว่ามัน strict ค่อนข้างที่จำเป็นที่จะต้องแบบ ใช้ไอเดียหรือครีเอทีฟค่อนข้างที่จะเยอะมีโอกาสที่ต้องพูดคุยติดต่อคนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดเขาเรียกอะไรเกิดการทะเลาะทางด้านความคิดนะจริงๆแล้วคือสู้กันด้วยฝีปาก แต่สู้กันด้วยฝีปากมันไม่ไพ่ผมบอกเพราะนั้นคือเถียงกันอะเถียงเก่งอะไรเก่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะโต้เถียงโต้แย้งกันนะประชันกันประชันกันปะทะทางคารมใช้คำนี้ค่ะมีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันมักจะจบลงด้วยดีเออไม่ได้แย่อะไรนะคือไม่ได้แย่มันก็เหมือนกับการทำงานร่วมกันหลายๆคนนึกออกไหมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมีไอเดียเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีฟาดฟันกันสักเล็กน้อยนะเอาความคิดใครจะดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอามาแชร์กันนะคะท้ายสุดแล้วก็น่าจะตกลงจบได้ด้วยดีนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานเนี่ยคือแลดูเหมือนจะซีเรียสนิดนึงนะคะแต่มันก็มีความติดเล่นอยู่หน่อยๆนะคะเนี่ยมันก็มีความติดเล่นอยู่หน่อยๆมีความ enjoy มีความสนุกแฝงๆอยู่นะคะบางทีทะเลาะกันก็ไม่ได้แบบ ฆ่าฟันกันนะไม่ใช่นะ <laughs> แต่ทะเลาะกันเอาชนะกันแข่งขันกันเป็นในเป็นในโทนนั้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือจะบอกว่าสนุกสนานก็ได้นะคะในเรื่องของการทำงานนะแต่มันก็สนุกสนานแบบใช้ไหวพริบนะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบไม่ทันโลกอะนึกออกไหมบางคนตามไม่ทัน ไม่รู้มันพูดอะไรกันอะไรเงี้ยไม่ไม่เขาเลยคิดไม่ทันอะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับคนรอบข้างเราอะไรเงี้ยนะคะ อย่างที่บอกไงเป็นคนฉลาดหัวไวคิดเร็วทำเร็วเพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีไอ้จุดที่เราจะหลุดๆบ้างไอ้ตัวนี้ก็จะมีคนมาช่วยตบช่วยเสริมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีผู้ร่วมงานที่ดีมันจะทำให้การทำงานของเราประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะอันนี้นะคะลักษณะไพ่ไม่ได้อย่างที่บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการถกเถียงอ่ะใช้คำว่าถกเถียงดีกว่านะเหมือนกับการอภิปรายอ่ะนะคะแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะ ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะที่จะทำให้มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้มาขัดแข้งขัดขากันนะอันต้องเข้าใจก่อนนะคะแต่ว่าเหมือนกับเป็นการฉกฉวยโอกาสเป็นการ โชว์พาวอะนึกออกไหม <laughs> โชว์พาวอะเออใครเก่งกว่าใครเลยประมาณนั้นอะอ่าก็อยู่ในลักษณะนั้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของเอ่ออาชีพการงานก็มีโอกาสเติบโตต่อไปได้แต่ในทางเดียวกันในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เฉื่อยแฉะไพ่ชุดนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณได้รู้ว่าคุณต้องขยัน อ่าต้องขยันต้อง active ให้มากกว่านี้นะคะมันถึงจะมีโอกาสเติบโตนะคะในอาชีพการงานของตัวเองนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ